สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรายังเรียนรู้ในหน่วยเสียงรอบตัวนะคะเด็กๆที่เราเรียนผ่านมาแล้วเนี่ยเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าเสียงเกิดจากอะไรมาได้อย่างไรนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาดูสิคะว่าเสียงของมนุษย์ที่สามารถรับรู้รับฟังได้เนี่ยต้องมีปริมาณเสียงดังขนาดไหนเท่าไหร่นะคะลูก รู้หรือไม่เสียงแค่ไหนที่เรียกว่าดัง การได้ยินของคนเราเนี่ยที่มันดังมากเกินไปก็จะทำให้เราเกิดความรำคาญหงุดหงิดไม่สบายใจนะคะ และยิ่งถ้าเสียงดังเหล่านั้นเนี่ยดังในช่วงกลางคืนก็จะไปรบกวนการนอนหลับของเรา อาการเหล่านี้นานไปจะส่งผลสุขภาพโดยตรง อาจก่อให้เกิดอาการป่วยทางกาย เช่นโรคกระเพาะ โรคความดันสูง แต่ถ้าหากได้ยินเสียงดังเกินกว่ากำหนดนานเกินไป อาจทำให้เราสูญเสียการได้ยินได้นะคะ หูของคนเราเนี่ยมีหน้าที่ในการรับฟังเสียง และก็ควบคุมการทรงตัว มี 3 ส่วน คือหูชั้นนอก นับตั้งแต่ใบหู ช่องหู ไปจนถึงแก้วหู หรือว่าเยื่อบุแก้วหู ส่วนที่ 2 ก็คือหูชั้นกลาง ประกอบด้วยแก้วหู ช่องหูชั้นกลาง ที่มีกระดูกหูเล็กๆ 3 ชิ้น ที่เราเรียกว่ากระดูกรูปค้อน ทั่ง และก็โกลนค่ะ ช่วยในการส่งและก็ขยายเสียง ส่วนสุดท้ายก็คือหูชั้นในที่เป็นอวัยวะรูปก้นหอย และอวัยวะรับรู้การทรงตัวค่ะ ระดับความดังของเสียงนั้นมีหน่วยเป็นเดซิเบลนะคะ ระดับความดังนั้นเริ่มที่ 10 ถึง 20 เดซิเบลนะคะ ส่วนระดับเสียงที่ 30 เดซิเบลเนี่ยจะเป็นเสียงกระซิบเบาๆ ระดับเสียงที่ 40 ถึง 60 เดซิเบลจะเป็นเสียงพูดสนทนาที่ใช้กันทั่วไปในชีวิตประจำวันค่ะ ระดับเสียงที่ 80 เดซิเบล อันนี้เริ่มรู้สึกหนวกหูแล้วนะคะ เทียบได้กับเสียงกลางถนน ขณะที่มีการจราจรติดขัดค่ะ ส่วนระดับเสียงที่ 80 ถึง 90 เดซิเบล จะเป็นประมาณในโรงงานที่มีเครื่องจักรเสียงดังทำงานอยู่ค่ะ ระดับเสียงที่ 90 ถึง 100 เดซิเบล จะเป็นเสียงดังของเครื่องบินขณะบินขึ้นค่ะ องค์การอนามัยโลกได้กำหนดไว้ว่า เสียงที่เริ่มมีอันตรายต่อหูของเรา คือเสียงที่มีความดังระดับ 80-90 เดซิเบลขึ้นไป ส่วนช่วงเวลาก็มีความสำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าต้องทำงานในที่ที่มีเสียงดังระดับ 80-90 เดซิเบลเนี่ย จะต้องทำงานนั้นไม่เกินวันละ 7-8 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเกินนั้นเนี่ยจะทำให้หูอื้อนะคะลูก นานๆไปเนี่ยจะทำให้ประสาทหูถูกทำลายจากเสียงดังนะคะลูก องค์การอนามัยโลกกำหนดระดับเสียงดังเกินกว่า 85 เดซิเบล ถือว่าเป็นอันตรายต่อมนุษย์นะคะ ดังนั้นนะคะ อุปกรณ์ป้องกันหูเพื่อลดความดังของเสียงก็มี 2 แบบนะคะลูก คือที่ครอบหูนะคะสามารถลดความดังของเสียงได้ 20-40 เดซิเบลเลยล่ะค่ะ อีกอันนึงนะคะก็คือปลั๊กอุดหูนะคะทำด้วยวัสดุยางหรือว่าพลาสติก สามารถลดความดังของเสียงลง 10-20 เดซิเบลค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ในเมื่อเรารู้ถึงอันตรายของเสียงดังแล้ว เราก็ควรหลีกเลี่ยง จากสถานที่ที่มีเสียงดังนะคะ หากจำเป็นจริงๆ หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็สามารถป้องกันได้นะคะ โดยหา หูครอบมาครอบหูนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้เราหลีกเลี่ยงไว้ดีที่สุดค่ะ แล้วพบกันใหม่วันต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ